ชอบ ชีดมจักรแหละเจนนี่ <laughs> น่ารักชีสาวมาชีเหมือนเจนนี่ป่ะ
อุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะ เหมือนเจนนี่มาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ในช่อง Archita Lifestyle ค่ะ ก็กลับมาเจอกันเลยนะคะสำหรับคลิปที่ชีจะมาพูดถึง first impression เลยนะคะสำหรับการที่ชีจะได้จับเสื้อของ Jennie Blackpink ครั้งแรกค่ะ ซึ่งต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วชีมีการทำคลิป Unbox นะคะ ซื้อเสื้อตามลิซ่านะคะ ในช่อง Archita Station ใช่ไหมคะ ซึ่งชีอ่ะได้พูดถึงแบรนด์ Ponystone จากนั้นเนี่ยทางแบรนด์ก็ได้เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากส่งเสื้อมา create ดูนะคะว่าลุคที่ชีใส่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อที่ Jennie Blackpink เนี่ยใส่ใน MV Love Sick เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เจนนี่นะคะ ใส่ในรู้สึกจะเป็นงานเปิดตัวเพลงนะคะ ครั้งแรกค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชีเนี่ยชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็น FC มานานมากค่ะทุกคน จริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยก่อตั้งประมาณปี 2009 ค่ะ คุณบุ๋มเนี่ยเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานะคะ ก็เรียนศิลปกรรมนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไปต่อโทนะคะที่อังกฤษนะคะ ก็เรียนแฟชั่นดีไซน์แล้วก็กลับมาทำแบรนด์นะคะที่ประเทศไทย ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยถ้าให้ย้อนกลับไปนะทุกคน คือสมัยก่อนอ่ะมันยังมีการปิดกั้นการแต่งตัวอยู่ที่คนจำกัดกลุ่มอยู่ว่าแบบการแต่งตัวแบบนี้ถือว่าแปลกถือว่าแหวกถือว่าแบบเอ้ยไม่ใช่คนปกติหรือเปล่า แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยชีรู้สึกว่าโลกเราเปิดกว้างมากขึ้น คนเรามีสิทธิเสรีภาพในการแต่งตัว ซึ่งแบรนด์ของเขาเนี่ยยังยึดมั่นในจุดยืนนี้จริง ๆ ค่ะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าพูดถึงแบรนด์ Ponystone ชีรู้สึกว่ามันจะเป็นแบรนด์ที่ดีไซน์ของเขาคือไม่มีรูปร่าง คือมันจะเป็นยังไงก็ได้ และชีชอบตั้งแต่ตอนแรกๆแหละเพราะรู้สึกว่ามันแตกต่างจริง ๆ ซึ่งก็จะมีรูปตอนที่ชีใส่ในปี 2015 2016 2017 คือแต่ก่อนเนี่ยชีแบบชอบมากเลยนะคะทุกคน แต่ต้องบอกเลยว่าชีเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในการแต่งตัวน้อยลงมากๆ เนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยชีโดนบูลลี่เรื่องการแต่งตัวเยอะมากค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยในช่อง Archita Lifestyle นี่แหละ ไม่ว่าชีจะ create ลุคไหนขึ้นมาที่มันแปลกแหวกแนวสักหน่อย ชีก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างสม่ำเสมอทำให้ปัจจุบันเนี้ยชีกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวเลยทำให้พี่ชีเนี่ยก็ยังพูดเลยว่าเอ้ยถ้าชีแต่งตัวเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนี้อาจจะแบบคนอาจจะชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชีกลับกลายเป็นชีรู้สึกว่าเออชีไม่กล้าแล้ว มาพูดถึงแบรนด์ Ponystone กันต่อเลยเนาะเขาก็จะมีแบบว่าพวกดาราหรือว่าเซเลบต่างประเทศเนี่ยใส่กันเยอะมาก ก็มีหลากหลายคนเลย แต่ว่าคนที่ชีรู้จักเนี่ยก็คือ Kendall Jenner Gigi Hadid นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริง ๆ ที่แบรนด์ไทยเนี่ยได้ไปปรากฏในสายตาของผู้คนทั่วโลกจริง ๆ ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าชุดที่ชีได้มาลองใส่เนี่ยเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราดูใบก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลย Lisa Blackpink นะคะใส่เจนนี่ใส่นะคะ ซึ่งทางลิซ่าและเจนนี่เนี่ยลงรูปส่วนตัวใน Instagram เลยนะคะ แล้วก็อย่างลิซ่าเนี่ยชีได้มีโอกาสคุยกับแบรนด์เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วกางเกงที่ชี unbox ในช่องใหญ่ไปเนี่ยลิซ่า ซื้อเองช็อปเอง ซึ่งชีคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์โปรดของลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ชื่อว่าโลล่า คนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะดังมากเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ โคดาคุมินะคะ โซล่าก็ใส่นะคะสำหรับชุดแรกที่หยิบมาให้ดูก่อนเลยละกันตัวนี้เนี่ยชีรู้สึกว่าใครเห็นแล้วก็คือแบบเหมือนตะโกนออกมาว่า
Ponystone
ซึ่งแบบเจนนี่ก็คือลงภาพใน IG ด้วย แสดงว่าน้องน่าจะชื่นชอบเสื้อแล้วก็ลุคนั้นมากๆ นี่นะคะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะ แต่ว่าข้อดีของแบรนด์ Ponystone อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเหมือนเขาอะ create ชุดออกมาให้คนอะไปแต่งใน way ของตัวเองค่ะ มันคงไม่หลงเหลือกลิ่นเจนนี่แล้วแหละ
น่าจะซักมาแล้วแหละ
เขาน่าจะผ่านการซักมาหลายทีแล้วนะคะ โอเค จากนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่เลย ตื่นเต้นที่จะใส่ตัวนี้มาก อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เจนนี่ใส่ใน MV Love Sick นะคะ ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นตัวนี้ ซึ่งน้องเนี่ยใส่เป็นเกาะอกนะคะ ลายออกแนวเหมือนชนเผ่านิดนึง แล้วก็เป็นกางเกงยีนขาสั้นตัวนี้ แล้วก็ทับด้วยเกาะอกอีกอันหนึ่งมันเป็นแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนจริงๆเห็นป่าวว่าแบบมันเป็นแบบไม่มีขอบอย่างเงี้ย แล้วดูข้างหลัง เหมือนไม่มีกระเป๋า แต่ความจริงคือมี คือออกแบบได้เก๋จริงๆชีชอบมาก มีความแบบแตกต่างจากแบรนด์อื่นจริงๆ แล้วก็detail เขาแบบดีมากทุกคน แบบถ้าใส่ไปทะเล ใส่กับบิกินี่ ใส่กับเสื้อแบบตัวจิ๋วอะ
อุ๊ยน่ารักสุด
แต่ชีคิดว่าเจนนี่น่าจะมีการแบบอาจจะเย็บอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าดูอาจจะหลวมไปนิดนึง ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายละ นี่เลยค่ะ คือเขาออกแบบได้แบบ
ชอบ
ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงยีนอ่ะ หลายคนอาจจะงงกระโปรงกระโปรงยังไงคะ แต่ว่าเราถ้าเราใส่กางเกงขาสั้นอะไรข้างในเนี่ย มันก็คือสวยเลย แต่ว่าเจนนี่เนี่ยเขาเอามาสไตลิสต์นะคะ เป็นเกาะอกนะคะ ซึ่งเจนนี่ถือว่าตัวค่อนข้างเล็กมากใช่ไหมทุกคน พอเขาใส่เป็นเกาะอกอ่ะก็กลายเป็นเดรสไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ detail กันนิดนึงของเสื้อผ้าว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเขาจะราคาสูงชีไม่ติดใจเลยนะ เพราะว่าทุกคนเห็นความถักปะคือมันถักแล้วก็ใช้หลายเส้น ซึ่งอันเนี้ยคือมันเป็นงาน handmade ที่แบบมันไม่สามารถใช้เครื่องจักรในการทำได้ คือมันต้องใช้มือในการทำเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถักลงมาจนสุดปลายเลยนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เสน่ห์ก็คือการใช้ยีนมาทำเนี่ยแหละของแบรนด์เขาเลย เดี๋ยวชีจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ
You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? I stare right back at yours and it makes me wonder, why is
ก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นชุดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดที่เจนนี่ใส่ใน MV Love Sick เลยนะคะ ซึ่งสไตล์ออกมาแล้วคือรู้สึกว่าน่ารักเลยอะทุกคน คือเป็นแบบที่แบบมันดูแปลกและไม่คุ้นกับตัวเองนะคะ แต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วคือน่ารักมาก แล้วก็สิ่งที่ชอบมากอะคือชีอะชอบกางเกงมากทุกคน คือเขาทำกางเกงยีนออกมาได้สวยจริงๆค่ะ ส่วนตัวบนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือกระโปรงยีนนะคะ แต่ว่าเอามาใส่เป็นเกาะอกเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อไปเนี่ยก็คือสามารถใส่เป็นกระโปรง หรือใส่เป็นเกาะอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเราก็ต้องแบบ create เอาแหละว่าแบบข้างในเราจะใส่อะไร ถ้าเกิดว่าใส่กับเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยอาจจะต้องใส่คู่กับกางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะน่ารักชีใส่ออกมาชีเหมือนเจนนี่ปะ
เจนนี่จริงด้วยอ่ะ
สไตลิสต์ของ Blackpink อะคือเขาแบบปังอะทุกคน นอกเหนือจากสไตลิสต์ของ Blackpink ปังเนี่ยก็คือต้องยกให้ไทยดีไซเนอร์ของเรานะคะ ที่ปังจริงๆค่ะ ก็จะเป็นลุคแรกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูลุคที่ 2 กัน
Ain't running off. What you gonna do? Where you at? Who you with? You ain't really about this. Don't talk about it. Really on the move, on the map, never slip. Keep your hands to your lips. Don't talk about it. Real eyes, real eyes, real eyes. All the time, stand on it. If we said it, we don't walk around it. Loose lips.
และนี่นะคะก็จะเป็นชุดที่ 2 เลยนะคะ จากลุค Jennie Blackpink เลยนะคะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อ crop นะคะของ Ponystone เนาะแต่ว่าชีเอามาใส่คู่กับข้างในนะคะ จะเป็นเสื้อ crop ใส่เดี่ยวของชีที่แบบเส้นเล็กมากๆเลยนะคะ มันก็เลยจะหลบได้แต่ว่าอย่างในลุคของเจนนี่เนี่ยรู้สึกว่าเสื้อตัวข้างในเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะคลุมด้วยคาร์ดิแกนที่ใส่เฉพาะแบบแขนอย่างเดียวนะคะ สีขาวทั้งสองด้าน แต่ว่าชีไม่มีก็เลย create เป็นลุคนี้นะคะ แล้วก็กางเกงเนี่ยในลุคของเจนนี่เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นกางเกงยีนแต่ชีเอามา match กับกางเกงยีนของ Ponystone เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยค่ะทุกคน คือข้างๆ มันก็จะเป็นแบบว่าแหวกข้างนะคะ แล้วก็เป็นรุ่ยๆแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นโทนสีที่เข้ากันด้วยนะคะ ลุคนี้ก็ชอบมาก เอาจริงๆแล้วการที่เราใส่หรือว่าแต่งตัวตามแบบศิลปินนะคะ หรือว่าคนที่เราชื่นชอบเนี่ยชีว่าดีงามนะ เพราะว่าเป็นแบบที่เราไม่กล้าแต่ง แล้วเราไม่รู้ว่าเราแต่งออกมาจะเป็นแบบไหนทำให้เราเห็นแล้วก็จินตนาการได้เลยว่าเออออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณไหน แล้วพอใส่ก็คือน่ารักสำหรับคลิปนี้นะคะชีก็ต้องขอบคุณ Ponystone ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยค่ะ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของอาชีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย